เห็นอะไรไอ้ช้าง โดนไอ้ช้างโดน
ข้างล่างข้างล่างซ้ายมีไหมซ้ายซ้ายมีนะซ้ายมีนะพี่
ใช่ใช่ใช่พี่พี่ตัวนี้พี่รู้อยู่ เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ช้างกำลังมาช่วยกัน
นอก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 ละนอกนอกละนอกละน่ะ
เฮ้ยเฮียสองตัวสองตัวมาเสริม สวยเพื่อน
ทั้งหมด
สวยตายหมด
เยอะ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 
อ่ะปิดทำไมอ่ะกำลังโยกเลยโอ้โหเจ้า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 
ปิดทำไมอ่ะบอกเพื่อนที่ปิดทำไม
<laughs> เปิดอีแน่เฮียได้ใจ
ว่าอ๋อเซนโม
กูตกใจหมดเลยเฮียกูนึกว่าเพลงมาจากไหนเอาละเอาละเปิดจะเปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอเชิญทุกท่านนะร่วมสู่งานด้านหน้าเวทีด้วย
ครับผมครับผมเอาละพี่น้อง <laughs> อะไรของมือเนี่ยเฮีย
ล้มไหนวะ
อารมณ์ไหนของมันวะ
พี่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 ลงไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยสองตัวเลย อุ้ยเกือบตายเฮียตั้งว่าเกือบไม่ทันแม่งเรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นทุกวันไอ้สัตว์เฮ้ย มันจะวิ่งออกนอกวงเยสเอาวะหัวแตกไปก่อนเพื่อนตึงอยู่นะเพื่อนเก่งอยู่นะไอ้ไอ้ตัว
ไปโยกย้ายสายสะโพกกันได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ
เฮ้ยสาวโพ
ไอ้แบบโอ้ย
ก็นาโกเชียวงามเชียวตาสาวบางโพ
สามโก
เฮ้ยโอ้ย
อ้าวปิดทำไมโอ้อะไรวะลังมันเลยโอ้ลังมันเลยอ่ะ
เริ่มเริ่มไปนะสมองสมองเนี่ยทุกวันเนี่ยกูเดี๋ยวสมองกูเดี๋ยวจะไป ไอ้เหี้ยเอ้ย จอให้อยู่ไอ้วอลปะ
ไอ้ตัวตัวท้ายเจ็บตัวท้ายเจ็บ มันก็ยังมีเวลามาเล่นตาม
ไอ้เหี้ยเอาวะ ไอ้สร้างบอกสร้างบอกสร้างเอากลัวแบ็ค เฮ้ยเหี้ยโดนเฉย
นอกนอกละนอกละตายหมด
สวยสวยตายหมด เยสเอาวะชนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูจะฟังเพลงในเกมหรือจะฟังเพลงไม่มันดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
อันนี้เหรอ
แค่นี้เองนะไอ้สัส
君の虜にな。
เอ้ย
อ่าโอเคโอเค
อ่า ไงอย่าได้พบไปเจอดิเลยมันกับกู
เอ้ยมึงกับกูจะพบจะเจอกันอีกเลยเฮีย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เริ่มเริ่มไปนะสมองสมองเนี่ยทุกวันเนี่ยกูเดี๋ยวสมองกูเดี๋ยวจะไป ไอ้เหี้ยเอ้ย เออสุ่ม skin ปืนดีกว่าผมไม่มี skin ปืนแล้วเอา skin ปืนหลักๆก่อนเกชาเกชาเกชานี่ดีสุดแล้วผมว่าดีสุดเกชา
หนึ่งหนึ่งนะ
เอาไปสิบกล่อง
แกจ้ะก็ลั่นสองเนี่ยวะ
ปั๊บ ปั๊บ สวมใส่ก่อน
ซื้ออันนี้ก็ได้นะพี่เพราะว่ามันจะได้อ้าว
หมด หมดแล้วเงินหมดแล้วแล้วก็น่าจะ skin เอ ดับเบิลยู สักหน่อยนะผมว่าผมเล่น เอ ดับเบิลยู
โอ้มันปืนอะไรวะเนี่ย
ปืนอะไรของมึง เมาเก้า
ปืนฮิว
ไอ้เหี้ยปืนฮิวเลือดไอ้สัตว์มั่วซั่วชิบหาย สวยได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอได้เล่นอ่ะเอาเอาพอได้เล่นอ่ะเจ็ดร้อยเพชรกูพอได้เล่นอ่ะเอาดิเฮียได้แค่พอได้เล่นเองเหรอวะทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะไม่รักกันเลยเหรอมองตาผมสิ ไม่สงสารผมบ้างเหรอ <laughs> แม่ง จี เอ็ม แม่งไม่สงสารเลยเฮียแดกแต่ตังค์ไอ้สัตว์พวกกูกินเกลือพวกเขากินตังค์ไอ้สัตว์
สงสัยกัน
โรคไตโรคอะไรกันไปแล้วไอ้เฮียเอ
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
วัยรุ่นวัยรุ่น junior วัยรุ่น
ผมขอโทษ
junior เว้ย
โอ้โอ้โห
ใจเย็นไปอ่ะเฮ้ยแล้วกูใช้ skin แล้วไม่ใช่เหรอทำไม skin กูไม่มาวะ
โกโกลาโกโกลาโกโกลาก็แยกไปยังไงบ้าง
ก็ต้องออก ต้องออกจากตี้พี่ ก็ต้องออกจากตี้แล้วก็เข้ามาใหม่พี่ต้องออกจากห้องอ่ะ
อ๋อกูนึกว่ามึงให้กดออก
เพราะว่าตอนนั้นผม
กดออกตอนนี้อะไรเงี้ย
ก็บ้าเลยอ้า น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
โดนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโดนน้ำร้อนเหรอ
อู้น็อกสองพี่น็อกสองน็อกสองแล้ว
อุ้ยเอาว่า
เกือบน็อกสาม
โหกูทำอะไรไม่ได้เลยแบ็คกูเดินอยู่ในบ้านเนี่ยไอสัตว์เอ้ยตายหมดกูไม่ได้อะไรเลยมันดูถูก
โอเค
ซาบีกาดูเดว
ละ มันดูถูกละ
กา ซาบีกาดู
โอเค
อ่าโอเคโอเคน้อง
เพลงอะไรวะเนี่ยกูจะได้ไม่ฟังไอสัตว์ เพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ยก็เลกติกาติกเรา
ซาบี
อ่ะเขาจะมาเล่นชิวๆเนาะ
สาวโกเลโกเลสาวกนากะเลโกเล
เพลงอะไรพี่ผมจะได้ไม่ไปฟัง
มันวิ่งไปโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยกูนี่ไม่มีประโยชน์เลยไม่เอาอะไรเลยกูเนี่ยไปแล้ววินผู้ไม่เอาอะไรเลยไอ้เหี้ยยิบหายตายหมดกูไม่ได้อะไรเชื่อกูเหอะไอ้ตึงนะไอ้ตึงนะไอ้กูไม่ได้อะไรกูไม่ได้เลยโอ้ยยิงหัวแล้วว่ะเหี้ยเกือบไปว่า
ลาดแบบคมคม
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยพวกนี้แม่งชอบเล่นเป็นทีมเวิร์กว่ะ
วัยรุ่นทีมเวิร์กวัยรุ่นทีมเวิร์ก นี่เจ็บไปหนึ่ง ดาวดาวดาวมันอยู่ฐานเราดาวปะตัวฐานอะ
อ่ะเราตัวนึงดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวอีกตัวนึง
ดาวดาวดาวอีกหนึ่งตัวเหลือตัวเดียว
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านพี่อยู่บ้านจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วเพื่อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เออ เออ <laughs> มาทำอะไร
มาทำอะไรอยู่เนี่ย เออแต่กูยังได้คิวอยู่เว้ยเฮ้ยถือว่าประสบความสำเร็จบรรลุหน้าที่เป้าหมายบรรลุภารกิจ เธอหูแล้ว
บอก
เธอที่เลิกอยู่บ่
เขาเลิกบ่ได้กับคนที่ไม่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้เอากูว่ากูกับมันใครเสียงดีกว่ากัน
บ้าบ้า บ้า
ไม่รู้ว่าปิดไมค์ทั้งคู่แล้วอ่ะ
อยู่เบบ้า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 
โอ้ย
ทำไม
หนวกหูแกนั้นไม่พอต้องมาหนวกหูพี่กูอีก
<laughs>
เอ้ยผมจะบอกให้นะครับคนที่ขยี้ตานะครับเลิกนะครับเพราะว่าการขยี้ตาเหมือนแบบไปทำให้มันช้ำอ่ะ
เออ
แต่ถ้าคนนอนดึกอ่ะมันตามันไม่ดำนะมันจะเป็นสีม่วงมันมัน
อยากโดนต่อยอ่ะแบบคือช้ำวันเดียวอ่ะ
มันจะม่วง
อืมอยากโดนประมาณนั้น
มัน มันไม่น่าวันเดียวนะนะ
อยากโดนแบบไม่ไม่แบบต่อยทีเดียวแล้วก็แบบไอ้ช้ำยาวๆอ่ะอยากโดนอย่างนั้นมากกว่าเฮียกูไม่ออกจากบ้านละ
อย่า <laughs>
<laughs> ไม่ออกแล้วเฮีย
ไอ้แม่งนักเลงมาจากไหนวะเนี่ย
นักเลงไม่กล้าออกจากบ้านเนี่ยอันนี้ไม่เอานะเฮีย เอ้ยแม่งกำลังรัดพอดีเลยโอ้ยอะไรวะเพื่อนชุบกูทีดิกูจะไปรัดต่อเฮ้ยเพื่อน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 ไปซุบไปซุบไปซุบเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยหิวคิวกันไปหรือเปล่าหิวคิวกันไปหรือเปล่าไม่ซุปนะไม่ซุปนะโทษทีนะรายงานนะหิวคิวเกินไปนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินไปนะพอหนุ่มสุดแดงหิวคิวหิวคิวกันไปหรือเปล่าเอ้ยแม่งวิ่งหนีกูเลยเอาอะไรไปซุปกูมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ผมผมผมไม่ไม่ไงเพื่อนจะด่าหรือเปล่าไงแบบว่าผมไปเต้นไก่ใส่แล้วเพื่อนจะปกป้องพี่หรือเปล่า
โอ้ยหิวคิวกันไปหรือเปล่าดาวนะเรียบร้อยนะไม่มีใครชุบนะ
วิ่งหวานไปเลยอ่ะคือวิ่งออกไปเลยอ่ะ
โอ้วิ่งผ่านเลยว่ะ เกินไปเกินไปเกินไปทำอย่างนี้ไม่ถูกทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้วเลิกเล่นด้วยแล้ว
กระดอกกระดอก
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วร้องไห้แป๊บ อะไรวะ <laughs> แม่งวิ่งผ่านกูเลยสัตว์โคตรเหี้ยเลย
เสียงเสียงเหมือนพี่แบ๊กเลย
ใช่ใช่
ไอ้เสียงเหมือนพี่วินเลย
โอ้ยเงียบเงียบเงียบเลยไม่ชุบว่ะไม่ไม่ชอบไม่ชอบว่ะคนอย่างนี้ไม่ชอบเลยว่ะขอโทษดีขอโทษดีขอโทษครับไม่ชุบครับอะไรเงี้ยป่ะ
เสียงเหมือนพี่แบ๊กเลยเอ้ยเสียงเหมือน
เออแบ็คเองครับพี่แบ็คเองครับ
พี่วินเลย
กูพี่แบ็คอีกแล้วกูกลายเป็นพี่แบ็คอีกแล้ว
พี่พี่พี่ระวัง
เหมือนเลยใช่เลย
ใช่เลยใช่เลยโดนใจฉันเลยอย่าใจเกเรนะบอกก่อนนะ
ใจเย็นเราเราเอา
ดาว
เอาเรื่อง
เอ่ออยู่อยู่อยู่ตรงห้องน้ำข้างล่าง
เว้ยข้างบน
เฮ้ยพี่วินเลย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักคือนี่คือแบบวัยรุ่นโมสูโปรตีเมียเลยตัวเนี้ยเจ็บหนักจัดดาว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 
ไอ
ตายหมด
พี่วินปะเนี่ย
ไปลาดมา
ไพรัตอะไรกูยิงตั้งนานแบ็คหยุดเลยมึงอะ
เฮ้ยไม่ไม่ผมยังไม่โดนเว้ยผมเห็นก่อนผมต้องได้คิวว่ะ
พี่วินเปล่า
โทษที
ไม่ใช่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 พี่วินครับคนไอ
เฮ้ยไม่
พี่แบ็คเองด่าได้ครับด่าได้ตามสบายเลยครับผม
โอ้โห
จริง
ทำไมต้องมาลงกับพี่ผมวะ
เฮ้ยน้องๆปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเสียงมันดังพี่ไม่มีสมาธิปิดไมค์ปิดไมค์กันแล้วมีอะไรค่อยบอกย่า ทุกคนต้องพี่อะไรสัตว์ กูบอกปิดไมค์เมื่อกี้ แล้วก็จะมาบอก
ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า
โบ๊ะ ดาวหนึ่งแบ็คเจออะไรเนี่ยยิงมือเหรอ
ผมเจอมันยิงไงพี่
สวยเลยดาวว่ะอยู่ขวาหมดขวาหมดขวาหมด
กันไปกันไป
ปัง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 เฮ้ยโคโน่เพื่อน
เอ้ย
เอ้ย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 ทำไมเอ้ยกูยาวกว่าเขาวะ เล่นในแอปอะไรครับไม่ใช่แอปนะครับเขาเรียกว่าโปรแกรมมากกว่าเรียกให้ถูกดีกว่านะครับแอปพลิเคชันจะอยู่ในโทรศัพท์นะครับซึ่งจะมีส่วนมากจะเป็นนามสกุล .apk นะครับซึ่งย่อมาจากอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันผมไม่ได้ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น
เออจากวันครับ
เอ่อและก็ส่วนมากในคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า พี ซี ของเราเนี่ยเขาก็จะใช้นามสกุล
เฮ้ยขวาหมด
.exe นะครับจะใช้คำว่าโปรแกรมแทนแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่ามันสเกลของโปรแกรมหรือว่าสิ่งที่เรานำมาใช้นั้นมันคนละอย่างกันเลยนะครับเฮ้ยเฮียกูมีความรู้ได้ไงไอ้สัตว์เกินไปว่ะไอ้เหี้ยสมองกูบวมเหี้ยสมองบวมเป่งไอ้เหี้ยสมองบวมเป่งกูฉลาดไอ้เหี้ยเรียบร้อยสมองกูบวมจัดบวมน้ำไอ้แดกน้ำเยอะเฉยเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่าเพื่อน
แม่ง แม่งหลอก แม่งหลอกคนดู
ปักโอ้โหกูยังไม่ได้อีกกูงง กูไม่ชุบกูเหตุ
พี่อย่ามากูผมเออ
กูกูไม่ชุบละไอ้เหี้ยเหตุการณ์นี้กูไม่ชุบเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกูไม่ชุบละมึงล้มกูไม่ชุบอ่ะกูจะเอาคิวก่อน เออแต่เรามันรู้จักรู้กันได้ไงแต่คนอื่นมันทำไม่ได้ไงโอเคป่ะได้เนาะได้เนาะโอเคโอเคเฮ้ยเหี้ยกู
นั่นดิ เออได้ได้ได้โอเคผมไปช่วยพี่นะ
แล้วกูล้มมันจะทำไงดีวะ เหี้ยเอ้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
เพื่อนทุบทีเพื่อนทุบทีเอ้ยมันทำเลยเหรอ
เออ
what the fuck
ผมไม่อยู่ใครจะแบกทีม
โอ้ยเหี้ยเยอะแยะพูดเป็นประยุทธ์มาได้มึงเนี่ย
ยังไง นี่มันชุบกันอยู่ไหมคิวผม
<laughs> เสร็จกูเสร็จกูพร้อมจะเปิดโคโน่พร้อมจะ
ไปแล้วไม่ได้อะไรด้วย
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> เอ้ยพี่มาถูกจังหวะจริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจด้วยที่จะลาดมึงนะเว้ยมันก็ก็คือมันชุบกันนะมึงมึงทำไงอ่ะไอ้เหี้ยกูเหลือคนเดียวเหรอสบายไหมสบายตายสบายเลยแบบเงียบสงบเลย เย้ดิเย้สไนว่าตึงเกินไปนะขอลองขอลองเซิงสไนหน่อยดิยิงโดนเปล่า
เชิงเชิงเชิงพี่เชิง
เออเหี้ยไม่ใช่สไนได้ไอ้สัตว์ เอ้ยแม่ขวาอ้อม
ไม่ อ๋อ
เหี้ยกูโดนเพื่อนด่าเหี้ยกูโดนเพื่อนด่าเหี้ย
บอกแล้วใครจะไป
เหี้ยกูโดนเพื่อนด่าเลย
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่ได้คิวเว้ยพี่ไม่โดนหรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้ยแต่เพื่อนล่วงจัดเพื่อนคนละคนละระดับกับกูเลยโทษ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 
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เทียบจะไม่ไปกลับคำ
เราจะมาคุยกันด้วยเหตุผลละถ้ามันถ้าพูดพูดเหตุผลคือใส่ได้ใส่
เอ้ยเพื่อนเก่งจังเลย
ประชดเหรอ
เอ้ยทำไมวะ ทำไมเพื่อนเก่งจัง
<laughs> ประชดเดี๋ยวเพื่อนแม่งก็บอกประชดอีก ยิงได้นี่หว่า
โอ้แตกกูบอกแล้วแตกไอ้นี่ไม่รอดที่
เฮ้ยเฮ้ย มันมันมันเอลมันเอาเอลขวาเอลขวาเอลขวา
สตาร์ขาดกูบอกแล้วสตาร์ขาดจัด โอ้ได้คิวอีกโอ้โหสุดยอด
เอาที่หนึ่งไปไม่ต้องเล่นแล้วผมอะ
เอาที่หนึ่งมาแล้วจังหวะนี้เอาที่หนึ่งมาแล้วเฮ้ยเยสเอาว่ะกำลังจะยิงพอดีเลยเฮ้ยมาชุบกันมาชุบชุบกันอะไรของมันเอ้ยล้านหนึ่งสวยสวยสวย กูวิ่งกูวิ่งครับกูวิ่งครับกูวิ่งครับก่อนที่มันจะมาชุบกันพอชุบกันเสร็จปุ๊บกูได้อีกคิวหนึ่งกูรอมาชุบกันครับกูรอมาชุบกันครับจังหวะนี้
ไอ้เหี้ยระเบิดอย่างงี้
กูรอชุบกันชุบกันเสร็จกูยิง ชุบกันเสร็จกูยิงครับ กูตกน้ำกูตกน้ำไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไม่ได้คิวด้วยโอ้
คิวทุกคิวเลย
ยเหี้ยเอ้ย